สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะมื้อนี้มาพบพ้อกับแอดรินผาสวรรค์พาเฮงเช่นเคยเนาะค่ะ เป็นยังไงบ้างเนาะ ใครถูกรางวัลบ้าง ใครถูกรางวัลถูกหวยบ้างเนาะ โอ้ ฟื้นกันหรือยังหนอ พี่น้องชาวไทย ค่ะ กะ บ่มีไผรู้เนาะค่ะว่าเลขมันสิออกตัวใดมีเข้ามีหลุดคือว่านั่นแหละ สำหรับเลขแอดลินก็มีเลข ที่เป็น เลขเด่นของแอดลินเนาะค่ะ ที่เป็น คลิปแรกของแอดลินก็จะมีเลขเข้าอยู่นะคะ มีเลขเข้ามีเลขสี่สี่อยู่ด้วยค่ะ นี่ มีเลขสี่สี่อยู่ เข้าแต่ว่าจับไม่ถูกตัวจับเป็นสี่หก สี่ศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์เนาะค่ะ เลขแอดลินอัน คลิปแรกๆของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน แล้วก็มีเลขพ่ออวบเนาะค่ะเลขพ่ออวบเขาเลขวิ่ง เขาเฉพาะเลขวิ่งก็ให้สี่ศูนย์มามันก็ไปออก ข้างหน้าเลยศูนย์สี่สี่เนาะ เน้นเน้นศูนย์ ค่ะ ก็ล่องตามเลขวิ่งของพ่ออวบด้วยค่ะงวดต่อไปวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดล่องตามเลขวิ่งเอาไปจับคู่กับเลขที่เขาชอบนะคะ แล้วก็มีเลขน้องเบลเนาะค่ะเป็นเลขวิ่งหนึ่งกับศูนย์กับเข่าศูนย์นะคะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนาะ มันเลขออกแบบเนี้ยมีคนถูกยากมากๆเลยแหละเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลินก็มี แนวทางดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะสำหรับวันที่สิบหกพฤศจิกายนเป็นเลขเด่นคือเก่าจ้ะ เป็นเลขเด่นของแอดลินได้จับมาให้เนาะค่ะ เด่นหนึ่งเด่นห้าเด่นเจ็ดเนาะค่ะชุดเต็ม มีหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหก ห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเนาะค่ะสำหรับชุดเต็มของแอดลินวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนี้ ก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเบิ่งเพื่อเป็นความบันเทิงไว้ก่อนเนาะค่ะ แล้วก็แอดลินก็ชอบแล้วก็จับออกมาให้หกโตคือเก่าจ้ะพอจับงวดที่แล้วจับบ่ถูกโต เนี่ยค่ะจับมาให้แล้วก็จะมีห้าสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหก หวยออกตรงกับวันเสาร์ที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้ ก็ เป็นแนวทางให้ชมเนาะค่ะเป็นแนวทางให้เลือกซื้อ สลากกินแบ่งไว้ก่อนเนาะค่ะเลือก ชมเลือกซื้อหาแนวทางไปก่อนเพราะว่ายังเป็นต้นคลิปอยู่ อืม ก็เลย ใจเย็นๆนะ แอดลินขอขอบคุณ ทุกทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดลินมาตลอด ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเช่นเคยค่ะ ชีวิตเรายังมีงวดหน้าเสมอเพิ่นว่า <laughs> ยังมีงวดหน้ายังมีงวดต่อไปเสมอรัฐบาลยังให้โอกาสเฮาเสมอเนาะค่ะ ค่ะแอดลินได้ฝากเบอร์โทรไว้เนาะค่ะผู้ใดมีเลขหรือว่าฝันดีหรือว่าอยาก คุยกับแอดลินก็โทรมาเว้ามาคุยมา แนะนำตัวเลขดีๆเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะที่จะส่งตัวเลขมาให้แอดลินแอดลินก็มีตัวเลขกับเพื่อนๆแล้วก็กับพ่อๆแม่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันที่เพิ่นเคยถูกที่เพิ่นเคยได้เนาะค่ะเพิ่นก็เอามาให้เอามาบอกต่อเอออยากให้ถูกอยากให้เพื่อนๆได้ ถูกคือกันแต่ว่าเลขมัน ออกสองงวดแล้วออกแบบถูกยากมาก ก็บ่ค่อยมีคนถูกงวดที่แล้วเนาะค่ะ เลขออกเบิ้ล แอดลินว่า สงสัยสิเบิ้ลถึงปีใหม่เลยเพราะว่ามันเบิ้ลมาสองครั้งสามครั้งแล้วเนาะค่ะ ประมาณนั้น แต่เลขที่แอดลินเด่นก็คือบ่มีเบิ้ลงวดนี้เนาะค่ะ มี ห้าสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหก ไม่มีเลขเบิ้ลเลขเบิ้ล ค่ะก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกทุกท่านที่บ่ถูกในงวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดนี้เฮาก็ไปต่อ ไปต่อค่ะ <laughs> ไปต่อไปให้ถึงที่สุด <laughs> จนกว่าจะถูก <laughs> ก็ขอให้ทุกคนถูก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 ทุกงวดถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะไปกับแอดลิน มีข่าวมีรุดเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของหวยนะคะเป็นธรรมชาติของการเล่นหวยเล่นเบอร์เล่นลอตเตอรี่เนาะค่ะเป็นธรรมชาติ <laughs> มีมีได้มีเสียเนาะ <laughs> แต่ว่า เราไม่ยอมแพ้หรอกเราก็ไปกันต่อเนาะค่ะ สำหรับวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆคือเก่าจะมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะทำสิ่งใดก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ได้เงินได้ทองแบบง่ายๆสบายๆเนาะค่ะ พบกันต่อไปค่ะในคลิปต่อไปเนาะแอดลินก็สิไปตามเลขฝันเลขพ่ออ้วบเลขพ่อขันตีเลขพ่อวาดเลขพี่เจเจเลขน้องเบล คนที่เขาคำนวณเก่งๆเนาะค่ะจะเอามาให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ฟังได้เบิ่งกันต่อไป ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามไว้เด้อเพราะว่า อยากให้ทุกคนได้ค่ะอยากให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลินก็ขอตัวก่อน ไปหาตัวเลขเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆต่อไปเนาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย